สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเช่นเคยนะครับมาเจอกันในคลิปที่สองนะครับคลิปนี้จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายแนวทางเลขเด่นตารางนะครับสายจับวินนะครับก็ต้องลองพิจารณาในสูตรนี้นะครับเนาะมัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามารับชมนะครับเมื่อวานนี้ผล ผมให้ห้ากับเจ็ดนะครับเฉพาะกิจ หนึ่งหกหกสามเจ็ดนะครับรอบแรกของเราใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สามเจ็ดเนาะของเราตัวเจาะไม่มีนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษเนาะหนึ่งเจ็ดหกหกห้านะครับพี่พี่ อืมเจ็ดหกของเราไม่มีนะครับใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดหกนะครับพี่พี่ แล้วก็ใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดก็เข้าไปที่ หกห้านะครับอืมมาสองตัวเด่นเลยนะครับแต่ว่า ตัวจับคู่ไม่มีนะครับพี่พี่เนาะ ส่วนฮานอยปกตินะครับสามห้าสองแปดแปดนะครับมาแล้วเพจของเราเนาะใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าสองตรงๆนะครับผม ส่วนฮานอย วี ไอ พี สี่เก้าหกกับห้าสองนะครับห้าสองมาอีกแล้วเนาะใครเอาห้าไปวิ่งไปรูด เข้าไปที่ห้าสองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางเมื่อวานนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับยังดีมาตัวเจาะนะครับพี่ๆแล้วก็สายรูดเนาะยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ ท่านใดนะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม เลขตารางวันนี้นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข หก เลขสี่ เลขสองนะครับ เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็ เลขสามนะครับพี่พี่อืมเรียงเลย สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับพี่พี่ มาเลขเรียงเลยวันนี้เลขตาราง สายวิ่งรูดนะครับในโค้งสุดท้ายสายวิ่งเนี่ย สายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลข หก นะครับ ส่วนสายรูดผมให้วิ่งไปที่เลข ห้านะครับ หกก็จะมีในที่ หก สอง หก สาม หก สี่ หก เจ็ดนะครับ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด สามตัวผมให้ไปที่ ห้า หก สี่ หก ห้า เจ็ด นะครับพี่ๆให้เลขเรียงนะครับวันนี้ วันนี้ผมให้เลขเรียงเนาะท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะขอให้มานะครับพี่ๆขอให้มาเลขเรียงวันนี้ หก สี่ ห้า เจ็ด หก สอง ห้า สามนะครับ เลขตารางเนาะหกกับห้านะครับพี่ๆ หกกับห้านะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็มาห้าสองเนาะในสองรอบเด้งๆนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับท่านใดที่อาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามผมแจ้งเตือนทั้งหมดเนาะก็อย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ